เมืองใหม่คำสายทองนั้นจะเป็นขบวนเรือของทางขบวนของทางคุ้มนาโปโคกสุวรรณ นะครับนาโปโคกสุวรรณตามมาแล้วครับซึ่งตั้งขบวนอยู่ทางด้านทิศเหนือขยับมาด้านหน้าเลยครับ นาโปโคกสุวรรณนี้ก็ประกอบด้วยชุมชนนาโปใหญ่นาโปกลาง นาโปน้อยและชุมชนโคกสุวรรณที่ตั้งชุมชนนั้นก็จะอยู่ทางด้านทิศเหนือ นะครับทิศเหนือซึ่งติดกับทางเทศบาลตำบลบางไทรใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ตั้งทางริมฝั่งโขงนะครับเชิญครับทางนาโปโคกสุวรรณเป็นขบวนแห่งทางบก
เอาทีมฮอนหมามา
เป็นความพร้อมเพรียงมีท่านสจใหญ่พี่ใหญ่สนับสนุนเป็นหลักท่านสทสมหาให้นิดด้วยสทสุทยาส่วนหนึ่งท่านสทจินตนานะครับฝั่งทางด้านทิศเหนือ นาโปโคกสุวรรณ นี่ โคกสุวรรณงามงามครับนาโปใหญ่นาโปกลางนาโปกลางงามงาม คุณจอยคุณจอยเจ้าภาพเจ้าของเหมือนเดิมโอเคนี่แหละครับผู้ที่